รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิวาทิพย์พันธราจร
ดิฉันนางสาวนายลักษณ์บุญเล็กกุค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้ว ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงตรงค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะมาแชร์เรื่องราวดีๆ อีกแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาแชร์เรื่องอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับ
中国货币。
หรือว่าภาษาไทยที่เรียกว่าเงินของประเทศจีนนั่นเองค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้ค่ะเราจะมาเริ่มต้นที่สกุลเงินนะคะสกุลเงินของจีนค่ะเราจะเรียกว่าหยวนหรือหยวนนะคะซึ่งในไทยเราก็มีนะคะจะเรียกว่าบาทค่ะ แต่ในภาษาจีนกลางค่ะเราจะเรียกว่าเหรินหมินปี้นะคะซึ่งจะมีตัวย่อว่า อาร์ เอ็ม บี ค่ะซึ่งเวลาเราอยากแลกเงินเนี่ยเราก็สามารถสังเกตที่เป็นธงของประเทศจีนนะคะหรือจะมีตัวย่อภาษาภาษาอังกฤษกำกับไว้ว่า
อืม
ซีเอชวาย
C อ๋อซีเอช
ค่ะ
วาย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเงินของจีนนะคะ จะสามารถเรียกอยู่ได้สามหน่วยค่ะ ส่วนของไทยจะสามารถเรียกได้สองหน่วยนะคะ ก็คือบาทกับสตางค์ค่ะ หน่วยของจีนที่สามารถเรียกสามหน่วยได้ก็คือ หน่วยแรกนะคะจะเป็นหน่วยที่ใหญ่ที่สุดคือหยวนนะคะ หรือว่าที่ภาษาไทยที่เรียกว่าหยวนเองค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเจียวและก็เป็นเฟินค่ะ
ค่ะซึ่งที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นในภาษาเขียนค่ะแล้วในภาษาพูดนะคะหยวนหรือหยวนเนี่ยจะเท่ากับคำว่าควายค่ะแล้วคำว่าเจียวเนี่ยค่ะจะเท่ากับคำว่าเหมานะคะส่วนของเฟิร์นค่ะก็จะเป็นคำว่าเฟิร์นไปเลยนะคะ
ค่ะ ตรงนี้เราก็จะสามารถเปรียบเทียบเป็น อ่า หนึ่งหยวนนะคะ จะเท่ากับสิบเจียว แล้วก็หนึ่งเจียวจะเท่ากับสิบเฟินค่ะ
ค่ะแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของเหรียญนะคะเราจะมีอยู่ด้วยกันสี่แบบเลยค่ะแบบแรกนะคะก็จะเรียกว่าเฟินค่ะจะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของจีนนะคะซึ่งในเฟินเนี่ยจะไม่มีพิมพ์ยินกำกับไว้เลยนะคะส่วนที่สองค่ะก็จะเป็นอู่เฟินค่ะจะมีลักษณะเหรียญแบบเบาๆเหมือนของเล่นนะคะค่ะต่อไปค่ะจิ๋วค่ะจิ๋วตรงนี้เราจะมีสองแบบนะคะก็คือแบบแรกจะเป็นกลมๆค่ะแบบที่สองนะคะก็จะเป็นเหลี่ยมๆค่ะซึ่งจะมีพิมพ์ยินกับกับไว้ด้วยนะคะคำว่ายี่เจียวค่ะสุดท้ายนะคะก็คือหนึ่งหยวนหรืออี้หยวนค่ะซึ่งจะเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุดของจีนค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของธนบัตรนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ อ่า เริ่มต้นตั้งแต่อู่เหมานะคะ อู่เหมาจะเป็น อ่า แบงค์เล็กๆนะคะ สีแดงๆ มี จะมีคนสองคนที่เป็นชนเผ่าอยู่อะค่ะ อันนี้นะคะจะเรียกว่าอู่เหมาหรือว่าอู่จิ๋วนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีหยวนหรือว่าอีควายนะคะ จะเป็น อ่า สีเขียวอ่อนค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นรูปของท่านเหมาเจ๋อตุง ตรงนี้นะคะเราสามารถสังเกตได้ว่าด้านหน้าของธนบัตรตั้งแต่อีหยวนถึงอีป่ายควายนะคะ อีป่ายหยวนนะคะจะเป็นรูปของท่านเหมาเจ๋อตุงค่ะ ด้านหลังของอีหยวนนะคะจะเป็นรูปทะเลสาบซีหูค่ะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นอู่หยวนหรือว่าอู่ควายค่ะ
ค่ะ
ด้านหลังนะคะจะเป็นรูปภูเขาไท่ซาน
ใช่ค่ะ
จากอู่หยวนก็จะเป็น
十
สือหยวนใช่ค่ะสือหยวนหรือว่าสือควายนะคะด้านหลังจะเป็นรูปซานเสียที่เป็นแม่น้ำเยงซีเกียงนะคะหรือว่า
元ค่ะ
ฉางเจียงนั่นเองค่ะ
ค่ะในส่วนของธนบัตร ยี่สิบ หยวนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองๆส้มๆนะคะ ด้านหลังของธนบัตรนะคะ ก็จะเป็นรูปของอกุ้ยหลิงที่กวางซี่ต่อไปนะคะ ธนบัตร ห้าสิบ หยวนค่ะ ก็จะมีลักษณะสีเขียวสดๆนะคะ ก็ในส่วนของด้านหลังธนบัตรนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นรูปของพระราชวังโปตลาที่ทิเบตค่ะค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นธนบัตร หนึ่งร้อย หยวนค่ะ ซึ่งธนบัตรร้อยหยวนของจีนนะคะ ก็จะเท่ากับ จะคล้ายๆกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทของไทยเราเลยนะคะ แต่รูป รูปข้างหลังของธนบัตรเนี่ยค่ะ จะเป็นรูป มหาสาราประชาคมที่กรุงปักกิ่งค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเราจะมาสรุปเนื้อหาสำหรับวันนี้กันก็คือเหรียญนะคะ ในส่วนของเหรียญจะมีตั้งแต่ อีเฟินอูเฟิน อีเหมา หรืออีเจียวก็จะมีสองแบบด้วยกันค่ะและอีหยวน ในส่วนในส่วนของ ธนบัตรนะคะก็จะมีตั้งแต่อู่เหมาอีหยวนอู่หยวน 十元二十元五十元และ一百元ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของเราสองคนลงไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ